ลองขึ้นแซงดูนะครับมาเปิดไฟเลี้ยวด้วย ขึ้นแซงดูนะครับ เรียกได้อย่างใจไหม ได้อย่างใจเลยโอเคสวัสดีครับผมแสน Terbikeshop นะครับเดี๋ยววันนี้จะเอา CBR 650R ปี 2021 นะครับไปทดลองขับกันพร้อม insert รอบคันนะครับฟังเสียงท่อด้วยนะครับพร้อม ราคาด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไปรับชมกัน ดูหน้าไมล์คันนี้กันก่อนนะครับ 24,000 กิโลนะครับนะถือว่าโอเคเลย นะครับมา เดี๋ยวมาลองดูนะครับ feel เป็นยังไงปะ กัน อันนี้จะเป็น CBR 650F ปี 21 นะครับก็นะจุดแตกต่างระหว่างปี 21 กับพวกปี 20 ลงมา ก็จะเป็นชุด part หน้านะครับที่จะเป็นสีดำเงา นะครับตัดกับดำด้านนะครับแล้วก็ชุด part fairing ด้านท้ายนะตรงคนซ้อนนะก็จะเป็นชิ้นเดียวเลยนะปกติจะเป็นงาน2ชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองทดสอบกันว่า feel จะเป็นยังไง ช่วงนี้นะครับก็รถอาจจะเยอะนิดนึงก็ test feel การขับขี่นะครับนะ ก็ลองสปอร์ตดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้จะเป็น sport touring เนาะ เสียงท่อนี่ท่อไดโว่ด้วยนะครับนะดังชัดเจนดีนะครับ ลองขึ้นแซงดูนะครับมาเปิดไฟเลี้ยวด้วย ขึ้นแซงดูนะครับ เรียกได้อย่างใจไหม ได้อย่างใจเลยโอเค เดี๋ยวลองยูเทิร์นดูนะครับนะว่าจะเป็นยังไง นะหลายๆคนนี่นะถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ล้มแปะนะครับผมชอบล้มแปะตอนช่วงยูเทิร์น นะหรือเวลาเลี้ยวนะครับ เทคนิคง่ายๆครับนะ ก็ พยายามอย่าใช้เบรกหน้านะ ไม่ใช้เลยยิ่งดี นะครับ พยายามใช้เบรกหลังเป็นหลักนะครับ เวลาเข้ายูเทิร์นนะปล่อยรถไหลไปนะครับไม่ต้องไปเร่งคันเร่งเลยนะครับแล้วผมปล่อยรถไหลแล้วก็นะ รถเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยใจเย็น ช่วงนี้เลิกเรียนด้วยนะครับรถอาจจะเยอะอาจจะไม่ได้ test ความเร็วอะไรเยอะมากมาย นะครับ เทคนิคง่ายๆครับนะก็ใช้เบรกหลังนะใช้เท้าเยอะๆเลยนะครับ นะครับก็ปล่อยรถไหลเลยแล้วก็ส่งคันเร่งนิดนึงนะครับ นะก็เลี้ยวไม่ยากครับคันนี้เลี้ยวไม่ยากสบายมากเลยนะครับนะ เข้าเกียร์ก็ง่ายนะครับเข้าเกียร์สบายมากนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับนะ จอฟอนต์น่ะเขาจะตัวใหญ่กว่าปี 19 ลงมานะครับนะ ก็ให้เห็นมองชัดเจนนะครับ นะเดี๋ยวผมจะลองอีกสักยูเทิร์นหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ขับเร็วอะไรมากนะครับเป็นการ test feel การขับขี่ นะครับ รถเริ่มเยอะแล้วช่วงใกล้เลิกเรียนนะครับ ลองเล่นดูนะครับนิดนึง นะช่วงล่างสปอร์ตก็จะ สไตล์สปอร์ตนะครับนะ พร้อมลุย <laughs> นะการยูเทิร์นอย่างที่ผมบอกนะก็ ใช้คลัตช์เลี้ยงเอานะครับปล่อยรถไหลใช้เบรกหลังประคองเอานะครับ นะอย่าพยายามใช้เบรกหน้านะครับนะค่อยๆปรับวงเลี้ยวเอานะครับนะก็จะไม่มีเรื่องล้มแปะเข้ามานะครับ การ test ก็จะประมาณนี้นะก็ถือว่า เป็นการแนะนำไปด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบล้มแปะนะครับ ก็พยายามเข้าโค้งนี่ก็สำคัญนะครับเข้าโค้ง นะเลี้ยวนะใช้เบรกหลังเป็นหลักนะครับเบรกหน้าใช้ เป็นเพื่อแบบใช้คู่กับเบรกหลังดีกว่านะครับในการแบบเบรกนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเข้าโค้งนะอย่างที่ผมบอกนะการเลี้ยวเข้าซอยนะครับใช้เบรกหลังให้เยอะๆเลยนะครับ นะก่อนเข้านะถ้าก่อนเข้าใช้คู่เลยดีกว่านะถ้าก่อนเข้าซอยหรือชะลอรถเนี่ยใช้คู่นะครับผมก็จะใช้คู่เบรกคู่นะครับ แต่ถ้าเข้าซอยก็เน้นเป็นเบรกหลังนะครับ อย่างรถติดอะไรอย่างนี้ก็พอรถได้นะ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็การ test ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาสรุปหลังคลิปจบแล้วกันนะครับ การขับขี่จบนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ CBR 650R ปี 2021 นะครับ เปิดสดอยู่ที่ 219,000 นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อนะครับ ดูหน้าไมค์กันด้วยนะครับคันนี้ 24,000 กิโลนะครับ ท่อไดโวนะครับ นะครับ ดู insert รอบคันกันนะครับ คันนี้ก็ได้ชิลแต่งนะครับผมกาดหม้อน้ำมีมาให้กันลื่นถังนะครับท่อไดโวไทเทเนียมด้วยนะครับท้ายสั้นมีมาให้ นะครับยาง Pirelli Rosso 2นะครับ รถสวยๆเลยนะครับผมคันนี้จะเป็นแบบสีดำ ด้านตัดกับดำเงาเนาะ ตรง part ด้านหน้านะครับ กระจกเดิมมีมาให้พร้อม นะใครสนใจก็เข้ามาสอบถาม Terbikeshop ได้นะครับนะอยากดู feel การขับขี่ก็ ทักที่บ้านฟ้าบ้านเขียวมาได้เลยนะเข้าไปดูที่แอปแดงก็ได้นะ feel การขับขี่นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ